เอามาดูกัน อุ้ย โอ้โอ้
เป็นจานเลยอะ
นี่นะ ปุ๊บ
โอ
เป็น
้
มันก็จะกลายเป็นถ้วยช็อกโกแลต
จาน
ใช่ใช่เป็นถ้วยช็อกโกแลตเลยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยเอาลูกโป่งออก
กดแรงๆสิต้องมีแรงหน่อย โอ้ โอ้ย โอ้ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่บีจะมาทำถ้วยช็อกโกแลตว้าว อันนี้คืออะไรครับแม่บี
ช็อกโกแลตที่เรากินนะ
อ๋อ
เราซื้อมาเอาเป็นแบบ dark chocolate แล้วเราก็ไปละลายในไมโครเวฟ
อ๋อ
ช็อกโกแลตแท่งอ่ะ
แล้วก็นี่ลูกโป่งลูกโป่งเราล้างน้ำสะอาดแล้วนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นถ้วยครับ
ทำเลยครับทำเลยครับทำเลยครับ ทำเลยครับทำยังไงเอ่ย
ทำเป็นถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราแต้มฐานไว้ก่อน
อ้าวไป อ๋อ
แต้มฐานไว้ให้ลูกโป่งเกาะ
อ๋อเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันทำยังไง วิจุ่มเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
บีม <laughs> แม่จุ่มเลยอ่ะ
จุ่มแล้วก็หมุนหมุนหมุน
อ๋อหมุนหมุนหมุน
ดูดิสิ
ทำอะไร เดี๋ยวแตกแมวบีม
ที่ก่อน
ว่าโอ้ยหยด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  ปึ๊บ
ตั้งไว้ครับ
เอาแล้วลมมันจะพัดพี่ว่าว
ไม่ปิว
เอาบีมแม่ยังไม่ทันสั่งเลยจุ่มลงไปแล้วเหรอ
บีมหมุน ไม่เป็นไรหมุนเบาๆลูก
แม่ครับ
ต้องตะแคงหน่อยบีมให้มันแบบว่าให้ทั่วใช่
ต้องตะแคงแม่มันไม่เป็นถ้วยนะ
ต้องแช่ตู้เย็นไว้
แล้วก็
แช่แป๊บเดียว
เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นครับ
เจ๋งอ่ะ
ถ้าเกิดถ่ายคลิปเสร็จแล้วแล้วช้อนก็ช็อกโกแลตก็มีอ่ะ
นี่ครับได้2ลูกแล้วนะครับ
จานละ2ใบเหรอ
มามี่ขอจิ้มเองมามี่ขอจิ้มเอง
เอียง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  เบาเบาเบา
ว่าง ตั้ง ปล่อยไม่ต้องกดครับลูก วางเฉยๆเขาก็ติดแล้วไม่ต้องกด
เอ้าว้าว
ทำไมต้องเอาฐานช็อกโกแลตมาวางด้วย
ไม่งั้นมันปิวไง
ไม่เอาฐานอย่างอื่นอ่ะ
เอา
มันก็ปิวอะดิ
สารช็อกโกแลตดิใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบกิน
ใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบกิน
แต่เรายังไม่ได้ซื้อเยลลี่มาเลย
มีแล้วในตู้เย็น
มีแล้ว ไปเข้าตู้เย็นครับ
ไปเข้าตู้เย็น
เทนเท
แช่ไว้ครับ
แช่ตู้เย็น
แป๊บเดียวแหละ โอเคตอนนี้เราก็ไปแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยแข็งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับแม่บี
จิ้มลูกโป่งครับให้มันแตก
จิ้มลูกโป่งเหรอเอามาดูกันอุ้ย โอ้ โอ้
เป็นจานเลยอะ
นี่นะ
โอ้
เป็นจาน
มันก็จะกลายเป็นถ้วยช็อกโกแลต
ใช่ใช่เป็นถ้วยช็อกโกแลตเลยอะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยเอาลูกโป่งออก
เราต้องแกะลูกโป่งออกเนอะ
ใช่เดี๋ยวลูกโป่งเขาจะค่อยๆหดแล้วก็หลุดออก
เป็นจานเลยอ่ะ
โอ
เป็นจานเลย้
ขั้นตอนต่อไปเราเอาลูกโป่งออกหมดแล้วนี่เราจะมาทำการเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ท็อปปิ้งเหรอ
ใช่ครับ กินวิปครีม
ว้าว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 
บีบเอา
โอ้แม่บีมีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
ทำอันนี้ก่อน ใช่ครับ
โอ
แล้วไอ้ลูก้ส้มๆมันคืออะไรอ่ะ
ลองกินไหม
อย่าง
อะไรลูกส้มๆนี่บีจำชื่อไม่ได้หอมๆนี่ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ครับ
อ
อาเฟืองเหรือ
ม
ไม่ใช่มะเฟือง
อืม
ใส่เยลลี่ด้วย
แม่คิดเหมือนน้องบีมเลยอ่ะ
ชวบ ปั๊บ
แม่ ตัด
โอ้โหนี่ของแม่นะอันเนี้ย
ว้าวเอาของบีมอะไรตักช็อกโกแลตเพิ่มเข้าไปอีก
อืม
ใส่วิปครีมอีกเหรอ
อืม
กดแรงๆสิต้องมีแรงหน่อย โอ้ โอ้ โอ้
เอาความหัวลง
องความลง เละพุ่งใส่ป๋าเลยบีมบีบทิ้ง อ๋อนี่เราก็ตักเหมือนแบบไอติมเลยนะ
ใช่บีมดิบดิบ
โอ้ยช็อกโกแลต dip ช็อกโกแลต dip พอละมั้งเยลลี่4 อันเนี่ย โอ้โหใส่เยอะเลยเหรอ5 อันและเยลลี่6 อันและเยลลี่7 อันและเยลลี่8 อันแล้วโอ้ยพอแล้ว ไม่มีที่ใส่แล้วมาดูกันน็อกน้ำเย็น
นะครับ
จุ่มลงไปมันก็แข็งเลยใช่ไหม
ใช่
จืด
นี่ไง
โอ้
จืด
เห็นไหม
โอ้แข็งเลยแข็งเลยอะ
แม่ทำไม
อ่า
จุ่มอีกดิจุ่มอีกดิ
แข็งแล้ว
แข็งแล้วเหรอ
ไม่อ่ะ
มันแข็งเร็วจังเนี่ยลองนิ้วแตะๆที่แข็งจริงเปล่า
เนี่ย
แม่
โอ้แข็งเลยอะอะไร
อยากจะจิ้มมั่ง
<laughs> โยนลงไปเลย
แป๊บนึง ไม่กินสตรอเบอรี่ไม่เป็น
อืม
ตักได้แล้วครับตักได้แล้วครับรู้สึกว่าวิปครีมของเรามันเริ่มหดตัวแล้ว กินกันครับกินกันครับ วิปครีมนี่อ้วนเปล่ากินอะ
อ้วน
อ้วนเหรอกินทำไม
อร่อยครับ
โอ้ดูบีมเอาอีกแล้ว
อุ้ย จิ้มมือไหม
มือบีมจุ่มไปแล้วนะ
ไม่อร่อยมือสะอาด
อุ้ย
อย่างไร
ใครมายิงกันแถวนี้ แข็งแล้วกินได้แล้ว
อืม
อ่ะแป๊บนึงตั้งแต่อันนี้ก่อน
โอ้โหสตรอเบอรี่ครับ
อุ้ย แต่อันนี้
เอาบีมกินมั่งเอาช้อนให้บีมเอาช้อนให้บีมอุ้ยนิ่มเริ่มนิ่มแล้วว่า ถ้วยเริ่มนิ่มแล้ว
อุ้ยดูบีมกิน
ยกดิเอามือยกขึ้นมา ว้าวถ้วยแตก แม่บีทำถ้วยแตก
อื
กรุบกรุบอ่ะ
ม อร่อย
อร่อยเหรอแม่ถือจานให้กัดเลย
โอ้นี่ถ้วยอะไรเนี่ยกินได้ด้วย
ถ้วยช็อกโกแลตโอ้ อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้น้องบีมกับแม่บีกินต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
เออ
ถ้วยยังแข็งอยู่เลยอะเนอะ
ใช่
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.